ตัวน้อย บินหลงเข้ามาในครัวครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เลยรีบจับออกมาจากครัวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโดนเจ้าลูกสาวมิไลสี่ขาเนี่ยฟัดเอาซะ ก็เลยเอาป้าส้มเลยถ่ายรูปไว้ก่อน เพราะว่าเขายังไม่แข็งแรง เดี๋ยวจะค่อยปล่อยอีกทีหนึ่ง ครับ ตัวกำลังยังเพิ่งโตได้ไม่นาน แสดงว่ายังซนอยู่ เลยบินสำรวจไปทั่วหลงเข้ามาในครัวเลย
นกเขาชวาเหรอคะ
ใช่ครับ นกเขาชวาครับ
ว้ายตาบ้องแบ๊ว
กำลังบ้องแบ้วเลย สังเกตได้ขอบตานี่เพิ่งพ้นจากวัยเด็กไปได้ไม่นานหรอก ยังตกใจ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอืมใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม
อ่ะปล่อยเลยค่ะ
อ่ะเห็นไหมเขายัง ไม่ค่อยแน่นเนี่ยขนาดคลายมือแล้วยังบินไม่ไม่ไม่ค่อยบิน เดี๋ยวต้องหาที่ปล่อยไปด้านนู้นก่อน อ่ะออกไปข้างนู้นนะ เออ ไปละ
ไปนู่นแหละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย